เฉลี่ย
เออเฉลี่ยมา
สามสองหนึ่งนี่เนาะ
มวยจะเปลี่ยนกันมวยจะเปลี่ยนกันยกมือนะ
สามพัน ร่วม
ปกติก็ให้อยู่แล้ว
แจ็คเล่นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
ลูกละห้าร้อย
ตำแหน่งไหนที่ถนัดที่สุด
ผมจะบอกให้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนไงบูนะ
ลูกห้าร้อยเด้อบางงวดบอก
แม็กเดี๋ยวมึงเปลี่ยนข้างหน้าขวาป่ะ
แต่แล้วก็คนภาคไหมนี่ห้าร้อย
อะไร
แต่แล้วก็คนภาคกี่บาท
เออ
เออเล่นขวาเดี๋ยวเรา
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บเอาไหมไหม ใจเย็นใจเย็น ใกล้ๆสักใกล้
เราใส่เส้นอย่างเดียว
อบตปีนี้
ไม่เย็น ไม่ต้องซ้อมเลยเราใช้เส้นอย่างเดียว
ตุ้ยจี้มาตุ้ยจี้มา
บอลมาตรฐานเดียวกันมันเล่นกันได้อยู่
ๆมาทำอย่างนี้
เฮ้ยบูบอลแรกเฮ้ย
เนาะขึ้นว่าว่าได้มันต้องเขียนงบเขียนยังไงเขียนโดนนี่หลวง
บังบอลด้วย
ตัวสั่งตัว
เกียร์มันกินเหล้าเยอะขามันอ่อน
ซักซัก
เฮ้ยเลยไปก่อนเลยไปก่อนเย็นเย็นเดี๋ยวก่อนไม่ยังไม่ทันยืดเส้นยืดสาย
ต้องรีบ ให้โอกาสน้องหน่อย
เออ
ยังไม่ยืดเลย
เออใจเย็นใจเย็น ไปเรื่อยๆจะครึ่งนึงนู่นแหละจะครึ่งนึง บอลไม่ได้ซ้อมต้องกันเนาะมือจาก
แล้วจะขนาด ตัวลีกได้ยังยืดเป็นชั่วโมงเลยก็ยืดได้นะ
เขาแรง
เว้นระวังหลังนะเว้น
เอาขึ้นเลย โตนักเตะแบบต้นนึงอ่ะ
วางตัวใกล้
เอาขึ้นอย่างนี้มันเป็นยังไง
เขาไม่ได้มี
เว้นระวังเสา
บังสูตรเด้อ
เว้น
สามพันเลย
แบบนี้
เว้นปล่อยเสาแรกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหลังเดี๋ยวเดี๋ยวดูหลัง
ไป
ไปไปไป
ไปเลย โอ้ยดูดูมันผลักเลย
ไหวไหว
ไป เฮ้ยเบาอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จิตหลอกพี่แม่ก็เล่นดีเด้
ดีมันตัวแบบด้วยกันเนี่ย
เออนี่เบอร์ที่แปดนี่เราก็ไม่อยู่กัน
จ่ายตอนไหนเนี่ย
แม็กนันก็ดีนะ
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเล่นดีเลยเล่นเขาฟักเลย
ที่
จ่ายเงินเท่าไหร่นะ
พันห้าพี่สำหรับบางโอ๊ตสองพันห้ามา สองพันห้าเรื่องเงียบเลยบางโอ๊ตมา
มาหน้าพอแล้ว
เยอะนี่
เออใจเย็น
พอเลย
ปรับตัวหายก่อน
เหลืองไม่แดงคืนมาห้า
บอลไม่ต้องรีบ
ไอ้นี่เอ๊ะจบแล้ว
โอเค ไม่น่าโดนอ่ะทีมผมอ่ะ
ก็ที่เราไอ้กับไอ้คืนนั่นนะโอ้เรื่องไปมาไม่ได้ส่งอยู่ว่ะไม่ได้คืนเลยนะ
เออนู่นน่ะยืดออกไป
ตายเลยนะบักเลี้ยวอ่ะ
ยัดเลยเดี๋ยวยัดเลย
ไหว
อะไรไง ดังแล้วให้ให้ให้เก็บบอลนะครับ เงินจ้างเขาไว้
ดูประตู ไปสั่งด้วยเรียกด้วยหลังด้วยดิ
คือไม่มีถุงมือหรอก
เฮ้ย
ต้นไม่ต้องกลัวต้น
เออนู่นนะ
สวย
โอ้ เบาเบาเบาไหมสามเล็ก เล่นไปเล่นไปนึกวีอย่างเดียว เออ
เบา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 
โทษด้วย
ใบนั้นลอยเลยเฮ้ยใบเหลืองอ่ะ
กูมีเงินจ่าย
อยู่นะครับประกันเหรอ
กูกูมีเงินจ่ายเลย
พวกอยู่บ้านแม่งใจดำไม่ชวนเตะเลย
ใครวะ
เนี่ยพวกเหี้ยเนี่ย
เออ
เออผมทำอยู่ว่าทีมเต็ม
โอ้ก็เขาเต็มแล้วเขาจะเอามาทำไม ดีเลย
ทีมอื่นก็ว่ากูไม่ช่วย
เออก็ใช่ไงมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ดึงทีมรอทีมเนี่ยประมาณสองอาทิตย์
มึงรับปากเจ้าภาพไปแล้วไม่ได้หรอกมึงแก้ตัวไม่ได้แล้วแหละ
ก็ใช่ไงพี่แจ็คอะไอเอ
เขาก็รอแล้ว
ประสาทกูหลายรอบแล้ว
สาว
ตัดฟองเลย
เฮ้ยเขาถึงหากินเองหาเดี๋ยวหาให้
ออกทีเดียวเลยออกทีเดียวก่อน
ไอเหลนไม่นี่แหละประตูอะ
ไป
สวย
ไป
สวย
เฮ้ยทำไมไม่พาบอลไปวะ
บอลบอลเขาเก็บบอลมันตื่นเลย
เดี๋ยวไปเอาสามสิบกล่องจะบาทพัน
บอกว่าไม่ยากหรอก
จะต้องจ่ายบ่
ไปเอาอย่างเดียวแค่ไปเอาอย่างเดียว
ครับครับ
นี่แบบอยากแก้มากเลย
นี่สามแยกคนนั้นบอก นี่เขาว่า ดำๆ
ออกแล้วออกแล้ว
นี่อย่างบอล
เพี้ย สวย สนามแคบๆนั่นก็ได้
นี่ที่ขาว
พยายามบักเดียว มันไม่ได้นอนหรอกบักเดียวอ่ะมึงไม่ต้องพยายามมันหรอก
เรียบร้อย
นี่นี่มึงมาใส่ยังไงวะ
เฮ้ยฟาว
อุ้ม บอกแล้ว พลิกยิงนี่บ่อยไม่เหลือหรอก
ไปสวย
นี่แหละไม่
มา
เยอะ
โอ้ยอย่าไปตรงนั้นเนี่ยเวียนดึงอยู่นะตรงนั้นเนี่ย ดึงนี่ไหมเวียนอยู่ ดึงริ้วนะเวียนอยู่
ไม่ต้องไปประท้วงเขาเขาเขาแล้ว
มาจากแล้วบนประท้วงแล้ว
เรียบร้อย
นี่นี่มึงมาใส่ยังไงวะ
เฮ้ยฟาว
อุ้ม ยิงไม่ไหวไม่เหลือหรอก
ไปสวย
แล้วไม่
ห้าร้อย
ไปลังยิงไปลังยิง
โอ้เท่นี่
เอาประตูเดี๋ยวจานประตู
เตรียมเงินหมื่นเลย
จานประตู
มึงเตรียมเงินหมื่นมาเลยทำมึงพีกิ้งเหรอเนี่ยมึงเตรียมเงินหมื่นมาเลย
เวทจับดิเวทจับ
บอลก่อนนะ จับมาเป็นหนึ่ง ห่วย
ถุงมือไม่ได้วะ
เออยังมาถุงมือหายไปสิ ยังมีถุงมือ
สวย บักนิ้วโล่งแล้วบักนิ้วโล่งแล้ว
บอลมันกระร้อน
บอลบอลมันไอ้นี่บอลมันบอลมัน
บอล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 มาตรฐาน
น้ำไม่เรียบ
บอลไม่ดีเลย
ง่ายง่ายง่ายครับ สวยครับ
เย็นเย็น นู่นน่ะ เออ ไป
สวยครับ สวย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 
นี่นะ
ตัก เดียวเราพักก่อนนะ จี้เลยจี้ก่อนจบ ลงได้เลย
โอ้ย
บอลเล่นบอลเก็บเล่นเก็บเล่นไปไปได้ สวย สวย โอ้ย จังหวะเมื่อกี้แทนไม่หวดมา เก็บได้เก็บได้ บุกไปบุกไปเก็บ ได้เฮ้ย แรกแรก ไป เข้า
ไอ้เหี้ยขาอ่อน
ไปไปไป โอ้ยกดโอ้ย ไปทำไมวะ ไม่รู้ หลังเข้า เฮ้ย หย่อนเข้าในนะเขาหย่อนเข้าในนะ หย่อนนะเขาหย่อนนะ
เออเออ
ไปไล่กัน เฮ้ยเฮ้ย
พบกับซับดาวเพชรเกาะรัง
ยก
นะครับ และสนามสองครับ ทีมโรงเรียนซับดาวเพชรคลองธรรมชาติ พบกับทีมรวมเพื่อนฟัก
ตั้งเกมใหม่ตั้งเกมใหม่ได้แล้วได้แล้วตั้งเกมใหม่เลย
ผู้ติดตามกองเชียร์นี้นะครับหลัง เรามี ซุ้ม
ไปเลย
พ่อค้าแม่ค้านะครับขายอาหารนะครับขายเครื่องดื่มนะครับอยู่ทางเลข
เกมนี้
สาม
เกมเลย
คุณเหมือนกันนะครับ
โจ๊กแดนเราแดนเรา
จกจกคุมแดนคุมแดน คุมโซนเลยจก ลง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  มันเก่งเองเหรอ สวยสวย
ไอ้เหี้ยเสมอ